อ้าวโทษคนอะไรครับนี่ <laughs> ไปไวแล้ววะเหรอ บ้าน กลางน้อยมันเป้าครับผม ท่วมทางละ ก็รู้ว่ารถกระบะไปได้บ่ โคนเต็มพี่น้อง คุณ ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ น่าจะไปได้ยังมั้งนี่ หาเพิ่นกันรถกระบะไปได้บ่ รถกระบะไปได้บ่ครับรถกระบะไปได้อยู่บ่ <laughs> นี่ครับผมน้ำท่วมทางแล้ว คนมันยกกระดุ้ง เต็มพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็เริ่มท่วมแล้วเนี่ย โอ้ขาวปังเบิดครับคุณอ่ะ ฟังนี่ก็แม่นเบิดเลยครับคุณ น้ำแกงพี่น้องน้ำแกง คุณอ่ะ ลกผิดลกไกลไปเบิด สู้ๆกันไปครับผมพื้นที่และน้ำท่วมครับพี่น้อง เอาขี่ไปสุดมันเป้าคนแล้วครับ โอ้เจ้าอัน กักกันนั่นออก กักยังก่อนล่ะกักดัง ฟาร์มไก่พี่น้องฟาร์มไก่น้ำท่วมมึง เดี๋ยวค่อยๆขี่ไป วัยรุ่นวัยรุ่นเต็มพุ่น มาให้รูปน้ำแกง น้ำท่วม เหมือนนอเนาะ การกัดโฮมคือแค่นี้ ตกบุ้มตรงนี้ให้ยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวดูกันไปยาวๆเลยครับเส้นนี้พี่น้อง กระเทยวะเนี่ย ชี้เลี้ยวๆได้วะเนี่ยพระเจ้าดาวเนี่ย นะครับผมขาวปังเลยพี่น้อง ดูฟัง ฝั่งนี้แล้วกัน นี่ เออ ยังนายเอาเหรียญน้ำเต็มเลยวันนี้พี่น้องเนี่ย ขาวปังมาทั้งสองฟังเลยครับคุณ มาถ่ายบรรยากาศน้ำท่วมให้ดูครับ นี่เป็นพื้นที่ มันกลางน้อยบ้านเป้า อำเภอท่าบ่อนะครับ พุทโธเริ่มหนักแล้วเลยพี่น้องเริ่มเลิกแล้ว รถเก๋งก็ว่าคือกันลุยมาเอา <laughs> ขี่เร็วๆเดี๋ยวรถเก๋งนี่ดูดน้ำไปรถเก๋งเนี่ย รถไฟรถสูงยังไม่มีปัญหาครับผม ให้รถเก๋งขึ้นมาก่อนเนาะ โอ้ รถเก๋ง รถเก๋งมาคอยเลยค่ะคอยขี่แล้วกันเลย โอ้คนหาอาชีพเวียดตัวเนี่ย มันเป้ามันเป้า อันนี้เป็นน้ำลานครับ มีคนใส่ม่วงมั้งเหรอ กรมทางหลวงเอาป้ายมาติดว่านี่พี่น้อง ป้ายเตือนหรือเปล่า นี่หัวกันท่วมมานี่ <laughs> ไปแล้วครับสุดละขึ้นหมู่บ้านละ โอ้ กรมทางหลวงเอาป้ายมาติดครับผม ไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้